วันนี้จะพามาสั่งของในระบบของ ซัคเซสมอร์ นะคะ เราจะไปที่ Google เนาะ เราจะเข้าที่ Google กัน ใครที่มีรหัสแล้วดูไว้นะคะ เราจะไปที่ ซัคเซสมอร์ ค่ะ ซัคเซสมอร์ มาแล้ว เห็นตัวสีส้มๆไหมคะ ตัวนี้ แตะเข้าไป แตะเข้าไปนะ ตัวสีส้มตัวนี้ แตะเข้าไป โอเค เห็นไหม อันนี้จะเป็นรหัสสมาชิกเนาะ รหัสผ่าน อันนี้รหัสสมาชิกเนาะ บัวใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครมีก็ใส่รหัสสมาชิก แล้วก็รหัสผ่าน 4 ตัว 4 ตัวนะ รหัสสมาชิกก็ประมาณ 7 ตัวนะคะ ใครมีก็นี่จะใส่ตัวนี้ตัวสุดท้ายเนาะ ก็มาแตะที่รหัสตามรูปนะ เลขอะไรใส่ตามนี้เลย ก็เลข 0เลข 2 เลข 6 เลข 4 เข้าสู่ระบบนะเห็นนะ มาแล้วนี่คือระบบของ ซัคเซสมอร์ นะ เราจะมาสั่งของกัน ก็สั่งของก็ตรงนี้เนาะ นี่เลย เนี่ยเห็นไหม กลุ่มที่ 1 คืออาหารเสริม กลุ่มที่ 2 แตะเข้าไป ก็จะเป็นพวกที่ของใช้ภายใน ของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็จะมีชื่อเขาเนาะ อยู่ในนี้มันจะมีชื่อนะ มันจะไม่มีรูปให้ดูนะคะ จะอ่านชื่อเอาเนาะ อันนี้คือเจลว่านเนาะ เราจะหายาสีฟัน ยาสีฟัน อันนี้มีไหมเนี่ย อันนี้เป็นอาหารเสริมหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูเรื่อยๆเนาะ อันนี้น่าจะเป็นครีมอาบน้ำ ยาสีฟัน หายาสีฟัน นี่ไง ยาสีฟัน ยาสีฟันเบนซิเต้ เนี่ย ยาสีฟันเบนซิเต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่เผ็ดเนาะ ไม่มีสมุนไพร วันนี้มีออเดอร์ยาสีฟันเบนซิเต้นะคะ 10 หลอดค่ะทุกคน ก็จะมาสั่งกันเนาะ ก็กดตรงนี้ นี่ กดตรงนี้ นี่ 1 หลอด เราบวกเข้าไปอีกนี่ เป็น 2 หลอด ใช่ไหม ไหนดูที่บวกนี่เป็น 2 หลอด กดผิดเมื่อกี้เนี่ย พอบวกเสร็จได้ 2 หลอดเนาะ อันนี้เขาสั่งมา 10 หลอดนะ ไป เอาไป นี่ 6 7 8 9 10 ไป เนี่ยก็กดถัดไป ได้ครบแล้วก็กดถัดไปเนาะ พอกดถัดไปปุ๊บ